ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านพายทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายด้วยกัน
ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองและทำบุญอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดอินทารามตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ในงานให้ท่านได้ร่วมนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองปิดทองรูปเหมือนบุรพาจารย์ทำบุญถวายสังฆทานทอดพระป่ารอยฟ้าและช็อปชิมใช้กับมหกรรมร้านค้ามากมายพร้อมด้วยมหรสพให้ทุกท่านได้ชมฟรี คืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ท่านจะได้พบกับนาฏดนตรีริเกพระเอกนักกรพรเทพพรทวี
เฮฮาแล้วนักกีฬาเมืองสิงห์บุรีสดชื่นคืนวันนี้เป็นลาตรีที่แสนสำราญคืนวัน holiday มาชมลิเกกันให้สำราญผู้ชมทุกท่านขอพรสวรรค์จงคุ้มภัย
ในค่ำคืนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ท่านจะได้พบกับรำวงสายย่อหนอนาฏศิลป์
การดาละกลับมาหาพี่เถิดอย่าตะเลิดละหลีกนี่พี่ไป โอ้ที่รักพี่จากแค่ไหนพี่ยังยกให้ไรต้องสองตารางวา
ค่ำคืนที่ 13 กุมภาพันธ์ส่งท้ายปลายงานท่านจะได้พบกับรำวงทายาทหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณกับรำวงคณะสอนสุพรรณโชค
บ้านน้องฝั่งกันโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิขาบของรักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งกันโน้นไก่โพนพี่ก็ไปฝันพี่จะไว้
เที่ยวสนุกได้บุญอิ่มใจกับงานประจำปีนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองณวัดอินทารามตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองด้วยความห่างไกลเพื่อรักกันปักรักวิ่งไปเวลามาด้วยความเต็มใจเอาความรักไปขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องฝั่งโน้น